สวัสดีค่ะ มุมนี้ถ่ายจากมุมหน้าบ้านนะคะ ที่บ้านก็จะมีผักสวนครัวเยอะเลยนะคุณย่ามาอยู่ด้วยก็จะมีผักกินเยอะเลยค่ะพริกเยอะมากเลยหมวยก็จะเก็บลูกสีแดงไปกินเนาะ
คะ ค่ะ
แล้วก็จะชีไปโรยก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะนี้หมวยจะเสนอเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะซื้อผักกินนานแล้วค่ะน้องซันเดย์ก็คือมือเย็นเนาะ
เก็บ วันคะ ค่ะ ยา
ปลูกผักอะไรก็งามค่ะ บรรยากาศในช่วงเช้าและเย็นนะเดือนตุลาต้นเดือนพฤศจิกาลมเย็นก็เริ่มเย็นเข้ามาแล้วค่ะ
นะคะ ล
ใกล้จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว ก็จะนึกถึงบรรยากาศอยู่บ้านพ่อแม่นะคะ
แล้ว ถึง
ไม่รู้ว่าทุกคนจะเป็นเหมือนหมวยหรือเปล่าหลังจากนั้นก็จะนำผักมาล้างให้สะอาดนะคะ
นะ
ก่อนจะไปกินเนาะ แล้วก็จะว้าไปตลาดนะคะของมาทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ซื้อ
แล้วเราเป็นผู้หญิงที่ถึกและบึกบึนแข็งแรงไปซื้อข้าวสารจะประมาณนี้เลยค่ะ
ค่ะ จะ ค่ะ
แว้นมานะไหมคะแม่หมวยยกจริงๆจังๆเลยค่ะ
นะ แปด
ได้จริงๆค่ะ เป็นผู้หญิงที่เก่งนะถึงกับหอบกันเลยทีเดียววันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวโครงไก่นะคะ
เดี๋ยวค่ะ
มีเส้นเล็กมีหมี่ขาวหมี่มาม่าของลูกชายนะคะ
ขา
ใส่เลือดไก่ด้วยก็ซื้อแตงโมมาด้วยลูกหนึ่งลูกชายบอกว่าแม่ขอลองท้องได้ไหมอยากกินไข่ดาวครับหมวยก็ตามใจน้องลองท้องก่อนเดี๋ยวน้องจะแสบท้องนะคะ
ด้วย ค่ะ นี้ ครับ ค่ะ
หลังจากนั้นหมวยก็จะมาตุ๋นไก่ไว้ประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงให้เปื่อยๆไปเลยนะ
ขา ประมาณ
เพราะกินโครงไก่ที่เปื่อยๆนี่จะไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ
เพราะว่า ค่ะ
ตุ๋นไปค่ะจากนั้นเวลารอหมวยก็จะมาซักผ้าปั่นผ้านะคะ
หลัง
ก็คือจะซักชายน้องชายแล้วก็สามีรวมกันไปเลยจ้าเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเปลืองแฟบไง
ให้ ปั่นค่ะ ค่ะ
ก็คือพร้อมกันไปเลย ถ้าน้องเจอยู่ต่างจังหวัดน้องก็จะทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะน้องมาอยู่ด้วยก็ขอดูแลน้องนิดนึงจ้า จากนั้นก็มาแกะกระเทียมค่ะกระเทียมเพราะว่าจะทำกระเทียมเจียวเองจ้า
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนที่ชอบทำเองทุกเมนูเมนูที่ซื้อกินง่ายกว่าคือใช้เวลาสามชั่วโมงเต็มๆเลยค่ะ
เป็น ค่ะ
เหนื่อยมากๆเลย ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าความสุขของคนที่ทำอาหารก็คืออะไร คนที่กินแล้วอิ่มท้องแล้วก็บอกว่าอร่อยก็คือหายเหนื่อยและภูมิใจมากๆเลย
อร่อย
กระเทียมเจียวแอบไหม้ไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
หอมมากๆค่ะ ขั้นตอนการทำน้ำซุปก็คือสูตรใครสูตรมันเลยนะคะ ส่วนหมวยก็จะตั้งน้ำใช่ไหมตำกระเทียม
ค่ะ ไหม
รากผักชีพริกไทยลงไปนะคะ ก็ใส่อย่างละทัพพีนะคะซีอิ๊วขาวซอส
คะ คะ ซีอิ๊ว
ดำน้ำตาลนะคะปรุงรสนะ
ขา
แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะหอมใหญ่ลงไปด้วยค่ะ
นี่ค่ะ
หลังจากน้ำเดือดหมวยก็จะนำไก่ที่ตุ๋นลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เลือดไก่ลงไปค่ะเลือดไก่สุกก็ปิดแก๊สเลยค่ะ
หลังจาก หมวย
ลูกค้าคนแรกค่ะ ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ น้องซันเดย์กินข้าวไปก็มาจัดก๋วยเตี๋ยวแล้วบอกว่าขอหมี่ขาวผสมกับมาม่าครึ่งห่อนะ
ค่ะ บอกค่ะ
น้องเป็นเด็กที่ชอบทานหมี่ขาวมากๆเลยน้องจะไม่กินเส้นเล็ก
แม่ ตัว
น้องจะปรุงแค่นิดหน่อยค่ะ
นะคะ
ใส่น้ำตาลใส่พริกป่นนิดเดียว น้องบอกว่าเยี่ยมเยี่ยมอร่อยมากครับแม่ โชคดีของหมวยก็คือทำเมนูอะไรลูกชายก็กินหมด
คือ
คนที่สองก็จะเป็นน้องเจค่ะ
ค่ะ
เขาไม่ให้ถ่ายนะคะไก่เปื่อยๆถ้วยนี้ก็จะเป็นของหมวยเลือดไก่จุกๆโปะกระเทียมดองด้วยของเราค่ะพริกกับกะปิค่ะ
คง ส่วนค่ะ ขอค่ะ นางเอก
ใครเคยกินบ้างด้วยกันนะคะหม้อใหญ่มีเส้นมีผักเยอะมากๆเลย
ทาง ค่ะ
มากินด้วยกัน
เลย
กินหลายๆคนก็แล้วก็อร่อยมากๆเลยโดยเฉพาะการที่แบบกินแล้วก็ดูซีรีส์ที่เราชอบอะไรที่เราชอบเพลินๆ
ฟินจะ ค่ะ ดู มันเป็น
ความสุขที่สุดของวัยเราแล้วอิ่มนอนหลับเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้หมวยก็ทำงานที่บ้านนะคะ วันๆก็ไม่ได้เจอใครค่ะป้าเจอน้องซันเดย์ปู่กับย่าน้องเจมาอยู่ด้วยก็เจอน้องเจก็จะมีจิ้งจกที่เลี้ยงไว้ชื่อน้องชิโร่นะคะไม่ได้มีเพื่อนมันก็ไม่ได้แย่นะหมายถึงว่าถ้าใครคิดถึงเราก็จะมาหาเรา
ค่ะ แล้ว การ คะ เรา
หรือเราคิดถึงเขาเราก็จะไปหาเขามันก็จะประมาณนี้เลยค่ะ อายุเพิ่มขึ้นก็แสวงหาเงินและก็ความมั่นคงของชีวิตเนาะหลังจากนั้นปู่กับย่าก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวที่แม่หมวยทำนะคะลูกชายก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะตากผ้าให้แล้วโฟกัสที่ไฟฉายฮามากเลย
เนาะ ลูกชาย
นึกว่าจะไปส่องกบที่ไหนนะใจมากๆเลยชายโตพอช่วยงานบ้านได้แล้ว
ปึ้ม เลย
ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องสอนเขานะ เขาจะได้ทำเป็นนะคะพรุ่งนี้น้องเจก็เปิดเทอมเรียบร้อยแล้วแม่หมวยไม่ได้เช็คแผนไม่ได้เช็ควันนะคะต้องลาโรงเรียนหนึ่งวันโทษคุณครูด้วยนะคะ
ก็ได้ ต้องขอ
คงคิดถึงแย่เลย ไอ้เจ้าหนูมาอยู่ด้วยแค่แป๊บเดียวเองเด็กของแม่รักเธอมากเลยทั้งสองคนนะ
เด็ก ก็
รักปานแก้วตาดวงใจเลยค่ะนั้นค่ะสี่ทุ่มนะปะไปบ้านลุงแดงมาเพิ่งกลับมาค่ะ
หลังจาก ป๊า
มากวนแม่อีกโมโหมากเลย มาถึงก็คือบอกหิวหิวทำก๋วยเตี๋ยวให้กินหน่อยถามว่าอร่อยไหมทางจะพูดไม่รู้เรื่องแล้วล่ะค่ะใส่จะไปดื่มน้ำเก๊กฮวยมาเยอะเขาก็กินเกลี้ยงไม่เหลือเลยนะคะแรกไม่ได้ใส่เสื้อนะแม่หมวยบอกว่าไปใส่เดี๋ยวนี้ฉันจะถ่ายคลิปภาสิทธิ์บอกว่าเกลียดอะไรได้อย่างนั้นไม่เกินจริงค่ะคนขี้เหล่าก็ได้ผัวขี้เหล่าจ้าพี่น้องวละศูนย์กลับมา
เราก็ ถ้า แล้ว ครั้ง สุภา ตั้ง
speak ไทยโมโหทีไรพูดอีสานตลอดน้องซันเดย์กับพี่เจก็คือขอกินถ้วยที่สองค่ะ
ค่ะ เลยจ้ะ อะไร
ไม่รู้ก็คือกินเยอะกันมากไม่รู้ไปไว้ที่ไหนจากนั้นแม่ก็จะ
หลัง
warp มาดูป๊าป๊าเรียบร้อยแล้วค่ะ
ปะ
คนขี้เมา คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมวยเป็นกำลังใจให้ครอบครัวด้วยนะสวัสดีจ้า
นี้ ค่ะ